จับสมุดแบบโบราณนะคะ จับหนังสือแบบโบราณ ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว เวลาที่เด็กไปอ่านอะไรหน้าชั้นเรียนเนี่ย ก็จะให้จับแบบนี้ จับแบบนี้ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็จะกรีดหน้าต่อไปจะได้ไม่ช้า แต่ทุกวันนี้เด็กอ่านจากโทรศัพท์ จาก iPad จากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแล้ว แทบจะไม่อ่านหนังสือเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้แม่ ผอ. ก็แต่งบทกลอนเพราะๆ ตอนที่ปีใหม่ แล้วได้กลับบ้าน แล้วกลับไปที่ทำงานแล้วคิดอะไรอยู่นั้น ก็จะเล่าให้ฟังเป็นบทกลอนค่ะ แล้วก็จับหนังสือแบบโบราณ อันนี้สมุดบันทึกของแม่ ผอ. เองค่ะ ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ ปีใหม่ก็จะมีคนเอามาให้ ก็จะเขียนไว้เต็มไปหมดนะคะ คิดถึงคนนั้นคนนี้ FC คนนั้นคนนี้ ก็จะเขียนบันทึกไว้ บันทึกพอรู้ว่าจะปิดปีใหม่แล้ว อยากกลับบ้าน งานหยุดแล้ว แก้วตาลูก ด้วยพันผูกบ้านเกิดประเสริฐศรี มีความรักมากมายในอินทรีย์ ก่อกายนี้ด้วยพ่อแม่ดูแลมา กลับมากอดกายกร้านจากงานแดด แสงสีแสดแผดเผา เคล้าแสวงหา บ้านผุพัง พลังแรง แกร่งกายา ถวิลหาคราปีใหม่ในเรือนชาน มาวันนี้กลับไปไขว่คว้าอีก เนื้อแทบฉีกยังสู้ไปไกลขับขาน เช็ดน้ำตาแม้นเหนื่อยท้อทรมาน ครอบครัวบ้านต้องหายจนอดทนทาน ต้องอดทนกันให้ถึงที่สุดนะคะ เมื่อเกิดมาเป็นชีวิตหนึ่ง ต้องอดทนให้ถึงที่สุด แล้วหน้านี้ก็ปิดไป พรุ่งนี้จะเปิดหน้าใหม่อีกครั้งค่ะ